ครับ เกร็ดความรู้วันนี้นะครับ เกี่ยวกับการ ตรวจเช็ค solenoid เกียร์นะฮะ คือปัญหาที่ว่า เกียร์ เปลี่ยนช้าบ้างกระตุกบ้างไม่เปลี่ยนบ้าง สาเหตุมันเกิดจากอะไร นะฮะ โดยหลักๆแล้วก็ ชุดวาล์ว body ตัวนี้คือเรียกว่าชุดวาล์ว body เป็นตัวสั่งจ่ายหลักของ การอัดฉีดน้ำมันในแต่ละชุดคลัตช์นะฮะ ตัวนี้เป็นของ Isuzu มันก็มีทั้งหมดด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 ตัว หน้าที่มันแล้วก็มี ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่อุณหภูมินะครับ เป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดันน้ำมัน ตัวนี้เกียร์ต่ำ ตัวนี้เกียร์สูง แล้วก็มีอีกตัวเกียร์ถอย หน้าที่ของมันคือ จับค่าแรงดันน้ำมัน และป้อนกระแสไฟ ป้อนเขาเรียกว่า ป้อนข้อมูลอะส่งไปที่กล่อง TCM ก็สั่งการย้อนกลับมาที่ solenoid ชุดนั้นชุดนั้นว่าสมควรจะเปิดเวลาไหนเวลาไหนแรงดันได้แล้ว เปิดได้แล้วอะไรประมาณนี้ แล้วมันเสียไม่เสียตัวเช็คยังไง เบื้องต้นก็ถ้าไม่มีวิธีเช็คเอาง่ายๆครับ หา เอาแบบ ธรรมดาก่อนหาแบตเตอรี่ไฟ รถยนต์เราเนี่ยฮะหาเหล็กมาต่อเราก็เขี่ยใช้วิธีการเขี่ยแตะเขี่ยนะไม่ใช่จี้เขี่ย เขี่ยเอา ถ้ามันทำงานมันจะดัง นี่คือทำงาน นี่คือช็อต ผมทำช็อตไม่ใช่มันช็อต มัน นี่ทำงาน เขี่ยให้โดน ทำงาน ทำงาน มีเสียงทำงาน เราจะรู้ได้ไงตัวเสียเสียอันนี้คือขั้นตอนพื้น ว่าโอเคหมดไอตัว solenoid มันยังทำงานอยู่มันยังยกอยู่ แต่คราวนี้ปัญหาคือ มันยกพอไหม เราก็ดูค่า มันก็มีเบอร์ถ้ามันมุดมันเหมือนกันอย่างนี้ เราดูไม่ออกก็จะใช้อัลติมิเตอร์วัดนะนี่วัดง่ายเช็คง่าย นี่เราจะรู้ว่าตัวไหนเสียไม่เสีย วิธีการก็ ตั้งไป ที่โอม x1 แล้วก็ทดสอบก่อน นี่ไฟติด ตั้งค่าให้เป็นที่ศูนย์พอดี ดูที่ขีดตรงศูนย์นะครับหมุนไปหมุนตั้งให้ได้ศูนย์ ไฟติดสัมผัสโอเคเช็คได้สองอย่างปุ๊บ ไฟติดมาเลขศูนย์ตกเป๊ะแล้วก็ไล่ ตัวที่หนึ่ง ปึ๊บค่าอะไรศูนย์ได้เท่าไหร่ได้หนึ่ง ได้หนึ่งตัวที่สอง ให้1เท่ากัน อันนี้ต้อง up มันต้องน้อยกว่า เพราะว่ามัน ตัวนี้มันจะแตกต่างได้6มันประมาณ5ถึง6โอห์ม ไอตัวที่3ตึ๊บ เท่ากัน1ตัวสุดท้ายตัวที่5ปึ๊บ ไฟติดเหมือนกันทำงานเหมือนกันแต่ ไม่ถึงค่าไม่ถึง นะคือตัวนี้เสีย ทำนี้เราตรวจดูว่าตัวนี้เสีย มีปัญหาเสียคือค่าไม่ได้เลขไม่เท่าเขา มันมาแค่นี้ ไอตัวอื่น ขึ้นสุดเลยปื้ดเลย แต่ตัวนี้ ติดไฟติดเหมือนกัน แต่ไม่ถึงใน5คือยกไม่พอพอยกไม่พอปุ๊บ มันก็เกิดปัญหา คือ pressure ตัวนี้ไอ้พวกเนี้ย มันจะเป็นมีหน้าที่คล้ายๆกับสะพานไฟ แล้วก็จับวิธีการวัดแล้วก็จับงี้ จับหัว แต่อย่างนี้ แล้วก็ดูมิเตอร์ มันจะไม่ขึ้น ถ้าติดกันแสดงว่าเสีย มันต้องไม่ขึ้นอย่างนี้ แล้วเช็คยังไงคือใช้ลม มันเป็น pressure วัดแรงดันมันก็ต้องใช้แรงดันเป็นดันมันว่าทำให้ทำ แล้วก็ใช้ลมเป่า ดูปุ๊บ งี้ติด แล้วก็ดูเข็มว่ามันเริ่มติดตั้งแต่ที่เท่าไหร่ ดูเข็มให้ดีปุ๊บมันอยู่ที่ไหน แล้ว3ตัวเท่ากันไหม ถ้าไม่เท่ากันแสดงตัวนั้นมันต้องใช้แรงดัน เยอะมากมันถึงจะจับแสดงว่าชุดนั้นก็มีปัญหา สมมุติตัวนี้มันเสีย มันเปิดวาล์วน้ำมันแล้วเปิดได้น้อย ตัวนี้ มันใช้แรงดันสมมติว่า2 บาร์อะไรเงี้ยเพื่อจะดันมาให้สะพานไฟยกให้แตะกัน แต่ตัวนี้ปล่อยไม่ถึงตัวนี้ก็ไม่สามารถยกได้ไฟก็ไม่ป้อนไปที่ TCM มันก็ไม่ส่งย้อนกลับมาให้อีกชุดต่อไปเพื่อจะทำงาน เกียร์มันก็เลยไม่มีการวาล์วไม่มีการเปิดเกียร์ก็เลยชุดคลัตช์ก็เลยไม่จับ นี่คือสาเหตุหลักๆนะฮะแล้วพอจับบ้างคือชุดคลัตช์ไม่จับหรือจับไม่อยู่เพราะน้ำมันเปิดน้อย ปัญหาก็คือ ผ้าคลัตช์ที่บีบโดยเพจ ที่ลูกสูบดันขึ้นมา มันมีน้อยแรงดันน้ำมันที่จับน้อยๆจับไม่อยู่ก็คือการฟรีลื่น เหมือนการ burn ยางอ่ะ พอลื่นมากๆเข้ามันก็เกิดการไหม้ พอไหม้ปุ๊บพอไหม้เสร็จแล้วเกิดขึ้น เศษที่ไหม้มันก็จะกรอบมันก็จะร่วงไปตันที่ระบบกรอง เป็นกรองเกียร์เงี้ย พูดถึงกรองนี่คือกรองฟอร์ด ทำไมที่เขาถามผมมากเลยทำไมฟอร์ดต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ที่ 195,000 กิโลทั้งที่มันไม่น่าจะมีรถอื่นทำงานเพราะว่ามันเขาคำนวณแล้ว ไม่พังผมผ่ากอดูไม่พังแน่ เพราะเขาเทคนิคเขาเยอะ เห็นไหมฮะ นี่คือ ร่อง คูสันน้ำมัน อันนี้เป็นกระดาษสาพิชนิดพิเศษที่ว่าไม่อมฝุ่น มันสามารถเทดำปีเลยแต่สามารถ เอาน้ำมันเทล้างมันก็ร่วงไปหมดเลยเศษตะกุตะกอนเนี่ยนี่ผมเทน้ำมันล้างไม่ได้เลยเนี่ย ลักษณะมันจะดีมากคือมันจะมีเนื้อที่ ยกลอยให้น้ำมันวิ่ง ผ่าน อันนี้คือตัวดูดขึ้นฝั่งนี้ ผ่านนี่มาเจออีกชั้นนี้ ชั้นนี้มันก็ต้อง ไหล มาออกรูนี้เพื่อเข้าในชุดเกียร์ชุดปั๊ม แต่ที่สำคัญคือแต่ละร่องเนี่ยมันทำให้มีการเกิดการกระทบ คือจะวิ่งสวนทางกันพอกระทบกันน้ำมันสวนทางกันปุ๊บก็เกิดเป็นเกลียว คล้ายๆบะหมูเกลียวน้ำวนอ่ะ พอเกิดน้ำวนปุ๊บ แรงเหวี่ยงของวัตถุที่หนัก ย่อมอยู่ตรงกลาง มันก็จะลงล่าง ไอ้ส่วนที่เบาสุดมันจะปลิวออกไปนอกคือวัสดุวงนอกไอ้น้ำหนักที่มีน้ำหนักพวกตะกอนพวกเศษฝุ่นเศษเหล็กอะไรมันก็จะโดนอัดลงเพราะกองมันอยู่ลักษณะอย่างนี้ มันก็จะดิ่งลงม้วนตัวรวมตัวกันม้วนลงไปในฝั่งในกองนี้ แล้วพอดับเครื่อง ดับเครื่องมีการดูดขึ้นมันก็ย้อนกลับไปตามน้ำมันที่ไหลกลับไปที่อ่างค่อนแข็ง ซึ่งสังเกตได้ว่าเห็นไหมน้ำมันเกียร์ฟอร์ด หรือมาด้า BT50 เนี่ยถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยดำมากๆถ้าเป็นรถทั่วไป รับรองวิ่งไม่ได้แน่ แต่ทำไมฟอร์ดถึงวิ่งได้ไม่พังเพราะที่น้ำมันดำปีเลย เพราะลักษณะการทำกองมาเป็นอย่างนี้และที่น้ำมันดำมาจากชุดคลัตช์ ของฟอร์ดจะเป็นชุดผ้าจะใหญ่มากทั้งหมดมี20กว่าแผ่นแผ่นเล็กมีอยู่วัน6แผ่นหรือ7แผ่นเนี่ย แต่แผ่นใหญ่ๆเท่าๆกันหมดเลยมีอยู่20แผ่นชุดละ5แผ่น มี4ชุด ชุดเล็กอีกชุดนึงก็เป็น5ชุดทั้งหมด ชุดเล็กก็คือ ตัว lock up หรือ kick down ประกาศด้านชุดเล็ก ไอ้นอกนั้นอีก4ชุดก็เป็นชุดเดินหน้าถอยหลังก็ว่าไป นี่คือวิธีการความรู้รอบดึกนะครับ เหมือนเดิมครับผมช่างโอ แล้วก็นี่คือตัวอุณหภูมิ มันจะจับความร้อน เพื่อเมื่อมันร้อนมันจะขยายตัวขึ้นลักษณะคล้ายๆกับตัวนี้ พอน้ำมันดันมันแตะกัน มันแตะกันปุ๊บมันก็บอลก็คือสะพานไฟอ่ะ มันดันปุ๊บแปะปั๊บปั๊บก็ยิงไฟก็ สะพานไฟก็แตะกาวคือตัวนี้คือมันลงกาวไง และสายไฟที่ไปนี่ก็คือต้องรับสัญญาณกาวไปส่งที่กล่อง EM ไม่ได้ยิงด้วยไฟนะครับเกียร์ยิงด้วยกาว เป็นสัญญาณ5โวลต์ไอไฟมาจากชุดโซลินอยด์ มาแค่5โวลต์ 5.5 4.5 ถึง 5.9 โวลต์ไม่ถึง8โวลต์ไม่ถึง12โวลต์ แต่อย่างที่ผมลองเมื่อกี้ผมเขี่ย มันสามารถทนได้ แต่จี้ถ้าจี้มาก็ไม่ได้แต่เขี่ยทดสอบได้แต่ว่า คือเราไม่มีอุปกรณ์เช็คเราก็ต้องวิธีเบื้องต้นที่จะเช็คได้แบบว่าอย่างที่พอรู้คร่าวๆครับไม่ใช่ว่าจับจี้ยาวมันจะร้อนไม่ มันต้องเขี่ยแป๊บโอเคทำงานจบถ้ามีมิเตอร์ก็ดีไปเราก็ไม่ต้องยุ่งเราก็อย่างนี้วัดค่าได้ละเอียดกว่า สมมติตรงเนี้ยปึ๊บไปติดปึ๊บ ขึ้นเลขอะไรเลขอะไรเรารู้เราก็วัดค่าเทียบอย่างตัวนี้ที่มันเสียตัวนี้คือ มันไม่ถึงเขาตัวอื่นมันได้หนึ่งหมดนะ ไอตัวนี้ปึ๊บ ไอตัวนี้แค่5ไปไม่ถึง แสดงว่าการดูดน้อย คือมันจะมีลูกปืนอยู่ปลาย พอไฟเข้ามาเกิดสนามพลังงานแม่เหล็กมันจะดูดลูกปืนยกขึ้นตึ๊บน้ำมันก็ไหลผ่านได้ แต่อันนี้มันยกได้นิดเดียวอย่างเงี้ย ไปได้นิดเดียว พอไปนิดเดียวไอ้แรงไอ้ pressure แรงดันที่มันจะจับค่าน้ำมันมันก็จับไม่ได้ เพราะน้ำมันดันไม่พอแต่ผ่านไปก็ไม่แตะ มันก็ไม่ส่งป้อนสัญญาณไปที่กล่อง TCM TCM ก็ไม่รับรู้สัญญาณมันก็ไม่ป้อนกลับมาให้ solenoid ตัวต่อไปยก มันก็เกิดการตื้อคือเกียร์ไม่เปลี่ยน นี่คือเหตุผลทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ตอนนี้ก็ชุดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปล่อยไปแล้วเอ้ยยังไม่ปล่อย <laughs> คือเสร็จแล้วจอดเสร็จเมื่อกี้นี้ แล้วก็จะพักแล้วผ่อนแล้ว พอดีก็นอนดึกหน่อยเพราะว่างานมันคาเยอะครับ และอย่างก็เฝ้ารถเป็นในตัวด้วย โหรถต่อตั้ง 6-7 คันข้างนอก รถเขาราคาเป็นแสน ล้าน มาฝากไว้กับเราเราจะเป็นหลับหูหลับตานอนไม่ได้ครับมันความรับผิดชอบต้องมีครับ ฮะหมดแล้วครับ โอเคฝันดีเป็นกะเดี๋ยวก็ใกล้